อ่ะเรามาเปิด3แพ็คดูนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ไป ปรบมือครับคุณผู้ชม ผมไม่เคยเห็นกาชาไหนดีเท่าเกมนี้มาก่อนเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าดวงหรือเปล่านะแต่โผล่มาตัวแรกเลยครับ5ดาวนะ โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง BLACKCAT อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ มีเกมดีๆเกมหนึ่งมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับก็เป็นเกมแนว Turn Based นะมีชื่อเกมว่า Luna Discordia นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Turn Based อีกเกมหนึ่งที่ตัวละครค่อนข้างจะน่ารักนะครับ แต่ที่เห็นนี่ก็จะมีตัวละครอยู่4ตัวหลักๆนะครับตัวแทงนี่จะเป็นตัวที่แจกมานะส่วนนี้ก็จะเป็น น่าจะเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ ก็เป็น monster นั่นแหละเป็น monster นะครับตัวน่ารักนะอยู่ด้านหลังนะผมก็ใส่มานะครับ ซึ่งเกมเนี้ยค่อนข้างแจกเพชรตรงนี้เยอะนะครับเพราะว่าผมเล่นมาแค่เวล7เองก็แจกเพชรมา 2,500 แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถมา summon ตรงนี้ได้ครับโดยใช้แค่เพชร 1,000 นะครับก็ได้คูณ10นั่นแหละประมาณนี้นะ ส่วนรูปแบบตัวเกมนั้นนะครับก็ ง่ายๆแนว turn-based นะครับตีสลับไปสลับมานะก็ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับส่วนรูปแบบในแนว turn-based เนี่ยก็จะสามารถ auto ได้เหมือนเกมอื่นเลยนะครับคูณ2อะไรประมาณนี้แล้วก็ปล่อย skill เองได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องหลักๆของในตัวเกมครับว่ามีอะไรบ้างนะระบบในตัวเกมแล้วกันนะครับ ระบบ Sanctum ตรงนี้นะครับก็เหมือนระบบสร้างบ้านอะอารมณ์เหมือนระบบสร้างบ้าน ในแนว Fallout นะครับในแนว Fallout เนี่ยอาจจะเป็นห้องๆไงคล้ายๆกันนะ เราสามารถสร้างได้ครับอันนี้อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นระบบขุดทองนะครับน่าจะเป็นระบบขุดทองจะเห็นว่า มันจะมีขีดด้านล่างอยู่เห็นไหม ใช่ครับระบบขุดทองนะผมเห็นเลยเวลาใส่ตัวละครลงไปครับตรงนี้ก็จะขึ้นขีดนะ น่าจะเป็นระบบขุดทองครับก็ใส่พวก monster หรือตัวละครเอาไว้ได้เพื่อขุดทองนะครับตรงนี้นะ โอเคนี่ปลดล็อกห้องอะไรเอ่ย วิวขึ้นมา นี่ตั้งผู้ดูแลได้เหรอ ตั้งตัวเองแล้วกัน อันนี้เหมือนน่าจะเป็นเหมือนลงหาแร่ปะมีจับเวลานะครับน่าจะเหมือนเหมืองขุดแร่นะอันเนี้ย น่าจะใช่ครับ อ๋อไม่ใช่ขุดแร่ดิ น่าจะเป็น สร้างวัตถุดิบสร้างวัตถุดิบใช้เวลานะครับ โอเคก็ระบบนี้น่าสนใจนะไอ้ระบบตรงสร้างบ้านเนี่ยครับน่าสนใจนะครับต่อไประบบฮีโร่นะครับ เหมือนเกม Turn Based ทั่วไปครับก็คือสามารถ up skill ได้นะครับแล้วก็สามารถสวมใส่อุปกรณ์ ได้นะครับ โอเคนี้ไม่มีอะไรมาก ทีมนะครับก็เป็นการจัดรูปแบบทีมเนาะซึ่งแน่นอนว่า Turn Based ทุกเกมเนี่ยจะต้องมีแบบแผนด้วยเห็นไหมก็จะมีแบบแผนให้เลือกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ผมเซตไว้ก็คือแทงไว้ด้านหน้านะครับ Inventory ก็จะเป็นพวกของนั่นแหละครับที่เราเก็บมามีอะไรบ้างประมาณนี้นะ สามารถดูด้วยนะครับว่าตัวละครเราใส่อะไรบ้างนะดูตรงนั้นแรกนะครับ ต่อไป Quest นะครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็ทำไปเรื่อยๆแหละแล้วก็กดรับไปเลยเนี่ยเพชรแจกเยอะครับแป๊บเดียวได้มาอีก550แล้วเนี่ยได้ 3,000 เพชรแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าผมจะเปิด summon 10 ได้3รอบเดี๋ยวจะเปิดโชว์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเพื่อนเนาะ โอเค อันนี้จะเป็นระบบกิลนะครับซึ่งผมยังไม่ปลดล็อกนะปลดล็อกที่เลเวล10นะครับ ส่วนนี้จะเป็น shop นะครับ shop ก็โอเคนะ เหมือนจะซื้อแล้วได้ตัวอะไรป่ะเนี่ย มีตั้งแต่ 1,500 ครับอันนี้เป็นแพ็กเกจแบบ limited เหรอ อันนี้มีรับฟรีด้วยครับ Daily Pack ก็รับไป แพ็กอุดหนุนก็มีนะเนี่ยมีร้อยตั้งแต่100กว่าบาทก็มีนะครับ หลักร้อยหลักพันมีหมด นะก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเราไปชมระบบ gameplay ในเกมนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู summon กันก่อนเลยแล้วกันที่ได้เพชรมา 3,000 เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับว่า จะเป็นเกลือหรือเปล่านะโอเค ไป แพ็คอะไรบ้างนะครับ แพ็คนี้สามารถใช้เงินเปิดได้นะในราคา 250,000 นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่1 ล้าน ล้านก็เปิดได้อยู่นะเราจะลองมาเปิดทั้งสองฝั่งดูเลยครับเริ่มจากแพ็คที่ใช้เงินก่อนแล้วกันครับลองดูนะ rate ก็จะมีบอกนะครับ มีตั้งแต่ summon โง่ๆนะครับ แล้วก็มีตัวละคร3 ดาวมี4ดาวไหมดูสิ มีตัว4ดาวด้วยนะครับ มีตัว4ดาว โอเคน่ารักอยู่นะตัวละครน่ารักอยู่นะครับ5ดาวมีไหม โอ้5ดาวก็มีนะเงินก็ใช้เงินเปิดได้นะอันนี้ค่อนข้างโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไป โอ้ โอเคเลยนะคุณผู้ชม มาถึงได้ตัว4ดาวเลย โดยแค่ใช้เงิน250,000นะ โอเคอยู่นะตัวอะไรไม่รู้อะแต่ขานอนเป็นปลาหมึกนะครับ อ๋อคุณผู้ชม 250,000 5ดาวออกอะ เฮ้ยเมื่อกี้คือเห็นแสงครับมันเป็นแสงทองๆนะเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเรื่องกาชาเอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเก็บภาพไว้ก่อนตัวนี้ เฮ้ยได้อยู่นะไม่รู้ว่าผมดวงดีหรือเปล่านะแต่มาถึงได้5ดาวเลยอ่ะโอเคเลยครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะโหตัวน่ารักด้วยอ่ะคุณผู้ชมคล้ายๆเหมือนมีขู่เลยนะ ไปต่อ เฮ้ย บ้าไปแล้วครับได้4ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่รู้ว่าดวงดีป่ะนะเดี๋ยวลองเปิดอีกสักรอบเลยละกันจะได้รู้ว่าดวงหรือว่า อะไรกันแน่นะตอนนี้ผมได้4ดาว2ตัวครับแล้วก็5ดาว1ตัวนะโดยแค่ใช้เงินเปิดเท่านั้นนะครับ โหสุดยอดเลยนะ แล้วตัว4ดาวนี่เท่ด้วยนะครับ โอ้ตัวนี้เป็นหมีนะครับ3ดาวมีเอลล่าด้วยอ่ะ โอ้ยแค่แพ็คแรกผมก็โอเคเลยแพ็คแรกนี่คือได้4ดาว2ตัว5ดาว1ตัวครับดีมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดต่อดีกว่าเพราะเรามีเงินเหลือนะลองเปิดดูเลยนะครับส่งแล้วนะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว5ดาวมาอีกตัวคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โห โอเคเลยนะไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าเลทดีนะครับ เฮ้ยนี่ได้อีกตัวแล้วครับ เฮ้ย แค่นี้ผมก็โอเคแล้วว่าจริงๆนะ เดี๋ยวเปิด ไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดแบบนี้เลย โอเค รอบนี้เกลือไว้คุณผู้ชม มีความเป็นไปได้ว่า2รอบแรกคือดวงจริงๆนะเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับ รอบนี้ไม่ได้ตัว4ดาวเลยนะหรือว่า5ดาวเลยนะครับ โอเคเราไปแพ็คต่อไปนะ 1,000 เพชรนะได้10ตัว แถมไหมไม่น่าแถมนะแถม11ไหม พีเรียนซัมมอนนะครับเรทก็น่าจะดีกว่านิดนึงมั้ง ดูก่อนครับ มาถึงก็สตาร์ท3ดาวเลยนะครับ ก็น่าจะมี4ถึง5ดาวด้วย โอเคมี4ดาว นี่ตัวที่เราได้มาครับ มีบอกเลยนะเป็น support นะครับธาตุดินเหรอ โอเค มีเรื่องของธาตุด้วยนะนี่มีธาตุไฟธาตุดาวโอเคครับ อ่ะเรามาเปิด3แพ็คดูนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ไป ปรบมือครับคุณผู้ชม ผมไม่เคยเห็นกาชาไหนดีเท่าเกมนี้มาก่อนเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าดวงหรือเปล่านะแต่โผล่มาตัวแรกเลยครับ5ดาวนะเก็บภาพ3ก็3เลยนะ โห3ดาวรุ่นเลยแต่ตัวแรกโผล่มา5ดาวโอเคสบายใจครับสำหรับแพ็คนี้นะ มาถึงได้4ดาวก็ชื่นใจแล้วครับโอเค นั่นเหมือนจะเป็น archer นะนักธนูนะครับ4ดาว2ตัวครับตัวนี้เป็น skeleton mage ป่ะดูน่าจะใช่นะโอเคไปต่อ4ดาว3ตัวนะครับผมว่าไอตัวที่มันไม่ใช่เป็นคนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น monster นั่นแหละ น่าจะเอามากินมากกว่านะแต่ไม่เป็นไรครับ5ดาวมา ชิบหาย <laughs> มาถึงแพ็คสุดท้ายท้ายสุดนะก็เปิดกันมันมาเลยครับบอกเลยว่าเกมนี้แจกดีจริงนะเพชรเนี่ยเอามาให้สุ่มขนาดนี้นะไม่ค่อยเจอเกมไหนที่ ทุ่มกาชาให้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ กาชาดีด้วยนะอันนี้ส่วนตัวผมนะอาจจะแค่ดวงดีก็ได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะดีทุกคนไหมแต่ว่าผมเปิดมาดี <laughs> ของผมคือดีนะครับคุณผู้ชมได้ กาชาเนี่ยเปิดมาดีเท่าผมไหมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคอมเมนต์กันมาได้นะว่าได้ตัวอะไร ได้4ดาว5ดาวเหมือนผมหรือเปล่านะครับโอเคแพ็คสุดท้ายไปกันเลย ไป อย่าเค็มนะเนี่ยขอหน่อยนะ คือ ได้4ดาวก็จริงนะแต่ <laughs> เห็นรูปร่างแล้วผมไม่ค่อยดีใจเลยอ่ะ4ดาวก็ยังดีนะ แหมเกือบซะแล้ว อย่างน้อยก็ยังได้4ดาวที่เป็นคนนะโอเคอยู่ โอเคตัวสุดท้ายครับไป ตัวอะไรวะเนี่ย นี่เป็นบอสนี่ว่ะบอสด่านแรกวะ ดวงตา โอเคก็ยังดีครับยังดี ดูซิว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับจากที่เปิดไปทั้งหมด โอ้โหเป็นฮาเลมเลยครับ สุดยอดมากๆครับ ต้องบอกเลยว่า คลิปสดๆนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะสดๆเลยนะไม่มี make sense นะ ID แรกด้วยครับ ID แรกเลยดูจากชื่อได้เลยครับเนี่ย BLACKCAT เลยครับเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้มีแบบมาเปิดซ้ำซ้อนนะครับนี่รอบแรกก็ขนาดนี้แล้วนะ เป็นเกมที่เกมดีเกมนึงเลยผมเชียร์เลยครับกาชาขนาดนี้นะครับแต่ไม่รู้ของใครเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูตัว gameplay เลยว่า skill ของตัวละครต่างๆเนี่ยน่ารักแค่ไหนนะครับไป เดี๋ยวผมกดเองแล้วกัน โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Luna Discordia นะครับก็ต้องขอจบรีวิวไว้เท่านี้นะก็บอกเลยว่าไม่รู้กาชาใครเป็นไงแต่ของผมแม่งโคตรดีนะคุณผู้ชมดีจริงๆฮะนี่แป๊บเดียวได้ทีมฮาเลมแล้วสุดยอดไปเลยนะ แหมรู้สึกว่าฟินเลยนะครับ ผมอาจจะเอาไปเล่นต่อสักพักหนึ่งนะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็โอเคอะเรื่องกาชานี่โอเคแล้วนะครับแล้วก็เรื่องเพชรที่แจกนะครับให้เยอะมากนะครับก็แนะนำให้ลองโหลดเล่นดูนะก็เล่นกันเพลินๆนะสำหรับเกม Turn Based นะถ้าเราไม่ได้ไปแข่งกับใครก็สามารถเล่นเก็บตัวละครไปเรื่อยๆได้เนาะชิวๆแบบนี้แหละนะครับโอเคครับสำหรับใครที่มาชมช่องน้อยดำตัวกลมหรือช่อง BLACKCAT เป็นครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ก็ตามแต่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญเลยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อรอรับชมคลิปใหม่จากช่องผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับจุ๊บๆจ้า